สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสพิเศษวันนี้นะคะ ทางช่อง White Balance ครบรอบ หนึ่ง ปี ออมขออวยพรให้ทางช่องนะคะ มีผู้ติดตามเยอะๆ แล้วขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม
สวัสดีค่ะ แบตตี้เองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นโอกาสพิเศษที่ช่อง White Balance ของเรามีอายุครบ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ แบตตี้ก็อยากจะขออวยพรให้ช่อง White Balance นะคะ มียอดผู้ติดตามมากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ มีสาระความรู้มาให้พวกเราชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ จะติดตามแบตตี้นะคะ สามารถติดตามได้ทางช่องทางนี้นะคะ
Happy Birthday เพจ White Balance นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางเพจค่ะ ที่ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับสมาร์ทโฟนมาให้เราได้ติดตามกัน แล้วก็ยังไงก็ขอให้ทางเพจนะคะผลิตคอนเทนต์ดีๆ สาระความรู้ดีๆ มาให้เผยแพร่ให้เราต่อไปนะคะ เป็น เอฟ ซี ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันพิเศษนะคะครบรอบ หนึ่ง ปีของทางช่อง White Balance ของเรานะคะอุ่นก็ขออวยพรให้ทางช่องมีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ ถ้ามีอะไรนำเสนอหรือต้องการให้เราทำคลิปอื่นๆนะคะ สามารถนำเสนอมาได้เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ติดตามช่องเราต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ก็เนื่องในโอกาสที่ทางช่อง White Balance นะคะจะครบรอบหนึ่งปี ก็อยากจะมาขอบคุณนะคะ ผู้ที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตามทางช่องนะคะ ก็อยากจะให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ รับรองว่าจะมีการสร้างคอนเทนต์ดีๆ ทั้งสาระความรู้แล้วก็ความบันเทิงออกมาให้รับชมกันอยู่เรื่อยๆแน่นอนค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอให้ช่อง White Balance นะคะ มีผู้ติดตามทั้งยอดวิวยอดไลค์สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้ทั้งผู้ติดตามแล้วก็ผู้ผลิตคอนเทนต์ต่างๆนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย